ช่วงนี้นะครับทางทีมข่าวของเรายังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์นะครับในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับที่ตอนนี้ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับตอนนี้คุณสุภาวดีเนียมทองพร้อมอยู่แล้วในพื้นที่เชิญครับคุณสุภาวดีครับ
ขอบคุณค่ะ มาติดตามสถานการณ์น้ำและความช่วยเหลือในพื้นที่ภาคกลางค่ะ ที่จังหวัดอ่างทองวันนี้นะคะ ระดับน้ำยังทรงตัว ขณะที่ถนนสาย สามศูนย์หกสี่ ค่ะ ยังต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางใช้รถใช้ถนนค่ะ ซึ่งสถานการณ์น้ำวันนี้นะคะ เขื่อนเจ้าพระยา ระบายน้ำอยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จังหวัดอ่างทองค่ะ ระดับน้ำยังทรงตัว ซึ่งจังหวัดได้รับผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย ทะลักเข้าท่วมพื้นที่ หก อำเภอ ในส่วนของอำเภอโพธิ์ทองนะคะ ซึ่งมีพื้นที่ สิบห้า ตำบล ประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครอบครัว ขณะนี้นะคะ น้ำเข้าท่วมพื้นที่ไปแล้ว สิบห้า หมู่บ้าน สิบสอง ตำบล ประชาชนกว่าครึ่งกำลังประสบปัญหาอุทกภัย ได้รับผลกระทบกว่า เจ็ดพัน ครัวเรือนค่ะ
ถ้ามาท่วมแบบนี้นะคะ ก็ปีนี้ปีที่สามแล้วค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ติดเท่าไรค่ะ ก็คือถ้าเกิดน้ำทางนู้น มีทางไปในทางที่เขาควรไป ก็คือจะไม่มาก พอ พอได้ น้ำค่อย ๆ มาค่ะ แต่ว่ามาไม่ได้แรงเหมือนที่ ที่ ที่เป็น เป็นแตกอยู่ตอนนี้นะคะ คือมาค่อย ๆ มา แต่คือมาไว ไม่ได้มาแบบบึ้มทีเดียว พื้นที่มันเป็นแบบ slope ไปมั่งอะไรมั่ง ตรงเนี้ยลุ่มไปยันนู่นเลยสุดเลย ค่ะ
ซึ่งสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองขณะนี้ทรงตัวโดยทางอำเภอได้มีการประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าวสารแก่ประชาชนเป็นระยะ พร้อมเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยเป็นการเร่งด่วนค่ะ
ทั่วๆไปเนี่ยก็ขาดเรือขาดสุขาแต่เบื้องต้นเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้ทางท้องถิ่นและก็ทางอำเภอเนี่ยถือว่าเป็นแนวหน้าเป็น ในการที่เป็นศูนย์ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าในการช่วยเหลือประชาชนก็ทางอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยเราก็ยังผนึกกำลังในการช่วยเหลือซึ่งตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ในส่วนของถุงยังชีพเนี่ยท่านนายกเหล่ากาชาดเนี่ยท่านก็ยังกรุณาประสานทางสภากาชาดไทยมอบชุดทานน้ำใจมาเรื่อยๆครับซึ่งถามว่าณปัจจุบันเนี้ย คนในพื้นที่ได้รับได้รับผลกระทบไหมได้รับผลกระทบครับแต่ยังไม่ถึงขั้นถึงขนาดอดอยากเพราะว่าทางท้องถิ่นและอำเภอก็ยังยังดูแลรวมถึงเรามอบหมายภารกิจให้ทางผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ให้ลงพื้นที่
ในส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือกรุงเทพสนับสนุนกำลังพลพร้อมเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่บ้านพระงามหมู่ที่สี่ตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นหมู่บ้านที่โดนน้ำท่วมล้อมรอบทำให้เส้นทางการสัญจรถูกตัดขาดรถยนต์ไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ประชาชนในพื้นที่ค่ะต้องอาศัยเรือเข้าออกเพื่อมารับอาหารและถุงยางชีพโดยเรือท้องแบนและกำลังพลของกองทัพเรือค่ะจะทำหน้าที่ช่วยในการลำเลียงอาหารและสิ่งของต่างๆที่ทางหน่วยงานเข้าช่วยเหลือนำไปให้กับประชาชนตลอดความช่วยเหลือด้านต่างๆที่ประชาชนร้องขอค่ะ คุณปานชัยสารการค่ะมีการลงพื้นที่ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลไปติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลนะครับซึ่งเป็นศูนย์พักพิงนะครับที่จะช่วยเหลือประชาชนในเขตของพื้นที่เมืองอ่างทองนะครับที่ถูกน้ำท่วมซึ่งตอนนี้เริ่มขยายวงกว้างไปหลายพื้นที่แล้วครับ สำหรับศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้นะครับเทศบาลเมืองอ่างทองได้ร่วมกับบูรณาการหลายภาคส่วนช่วยกันจัดตั้งขึ้นมารองรับผู้ประสบภัยได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ที่นอนและสามารถขยายเพิ่มจำนวนได้อีกมากหากมีประชาชนผู้ที่เดือดร้อนเข้ามาติดต่อขอช่วยเหลือโดยมีบริการนะครับทั้งมุ้งแล้วก็ที่นอนจัดเตรียมไว้ให้พร้อมกันนี้ยังมีสุขาที่สะอาดไว้บริการด้วยซึ่งแบ่งแยกเป็นสุขาชายและสุขาหญิงอย่างชัดเจน
ก็คือท่านนายกเตือนใจนะครับ ก็คือมีนโยบายที่จะช่วยผู้ประสบภัย น้ำท่วมนะครับ เพื่อที่จะหาที่พักพิง เนื่องจาก จังหวัดอ่างทองเราก็ ประสบภัยกันเยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบ้านชั้นเดียว ที่ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ก็ ให้โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคล เป็นศูนย์กลางในการที่จะให้ ราษฎรนั้นมาพักพิง ที่นี่ซึ่งมีความปลอดภัยแล้วก็สะดวกอยู่ใกล้ตลาดด้วย มีมุ้ง มีที่นอนพร้อม นะครับ แล้วก็ ในการที่จะห้องน้ำสามารถที่จะสะดวกนะครับ แล้วมีความปลอดภัยครับ
ขณะที่นายธนากรเจริญศิลป์สำราญดีนะครับชาวบ้านเปรมสุขสองเขตเทศบาลเมืองอ่างทองซึ่งเป็นผู้อพยพรายแรกที่เข้ามาในศูนย์พักพิงแห่งนี้บอกว่าปีนี้นะครับเป็นปีแรกที่ถูกน้ำท่วมหลังจากซื้อบ้านมาระยะเวลากว่าเจ็ดปีไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้และที่บ้านก็ถูกน้ำท่วมไปประมาณครึ่งเอวจึงได้จัดเตรียมเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวมาอยู่ที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้เมื่อมีศูนย์พักพิงครับ
ก็ น้ำผุดต่อข้างล่าง แล้วตอนนี้เอากันไม่อยู่กระสอบทรายเอาไม่อยู่ก็เลย น้ำทะลักเข้ามาเลย ผมอยู่ประมาณสักหกเจ็ดปีอะ เพิ่งจะซื้อ ใกล้จะผ่อนบ้านหมดแล้ว มาปีสุดท้ายนี่แหละ <laughs> อีปีอีปีนี้แหละ
สุดท้ายอยากขอบคุณหน่วยงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ไหมครับที่มีการจัดเตรียมศูนย์ไว้ให้
ครับ ครับไวมาก <laughs> ไปถึงก็ คุยปุ๊บได้ปั๊บมันก็โอเคครับ ครับไว
โดยจังหวัดอ่างทองนะคะได้มีการตั้งศูนย์พักพิงในอำเภอต่างๆพร้อมจัดหาอาหารและน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยขณะที่ถนนทางหลวง สามศูนย์หกสี่ ตั้งแต่ตำบลบางพลับถึงแยกป่างิ้วนะคะน้ำยังท่วมพื้นผิวจราจรผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางค่ะและนี่ก็คือสถานการณ์น้ำและความช่วยเหลือในพื้นที่ภาคกลางที่จังหวัดอ่างทองนะคะหากประชาชนนะคะแจ้งเหตุด่วนได้ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ เมื่อพบเหตุด่วนเหตุร้ายค่ะ